สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีมีนหรือลัคนามีน สามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์ คุมเนื้อหาแต่วันที่ 16 ธันวาคม ถึง 31 ธันวาคม 2565 นะคะ อาจารย์จะเป็นตัวแทนเปิดไพ่เพื่อดูพลังงานดวงของท่านเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ สถานการณ์ดวงของชาวมีนค่ะ เป็นไพ่เดอะฟูล เป็นไพ่6เหรียญ Wheel of Fortune เจ้าหญิงถือถ้วย ราชา ไม้6ถ้วย 9ถ้วย The Tower Justice พลังงาน8ถ้วย โทษทีค่ะ 8ไม้เท้า พลังงานไพ่นะคะ บ่งบอกถึงเรื่องอะไรนะคะแน่นอนเราจะเห็นไพ่ที่เป็นประเด็นปัญหาก็คือไพ่ The Fool แล้วก็ไพ่ The Tower นะคะ เพราะฉะนั้นมันน่าจะเป็นการ ตัดสินใจอะไรบางอย่างของ ชาวมีนนะคะ ที่ท่านมีความรู้สึกว่า ท่านต้องการจบ ให้เคลียร์ให้ชัดเจนนั่นแหละค่ะ ถ้าเกิดว่านะคะ คนคนนี้จัดการในสิ่งที่ท่านต้องการ นะเขาอาจจะมี อะไรที่ยังผูกพันกับใครบางคนอยู่ก็ได้ เป็นรักซ้อนรักสามเศร้าอ่ะนะคะ ท่านก็ต้องให้เขาเนี่ยเคลียร์เลยอ่ะ ซึ่งถามว่าเขาเคลียร์ให้ท่านได้ไหม เอ้า วันนี้ดีมากเลยนะ ถ้าใครเจอปัญหาอยู่อ่ะ ที่กดดันเรื่องนี้มาสักพักแล้ว เพื่อที่จะให้เขาเนี่ย เหมือน แสดงความชัดเจนน่ะนะคะ ไพ่ ราชาไม้เท้ากับ9ถ้วยว่าเขาอ่ะรักท่านจริง แล้วก็มีท่านคนเดียวอะไรประมาณนี้ อาจารย์มองพลังงานไพ่นี้แหละค่ะ เป็นสิ่งที่ท่านเหมือนกับเขาเรียกว่ากดดันเขาหรือ ไปแบบ ไม่เชิงถึงขั้นแบบ เขาเรียกว่าขอ อำนาจ <laughs> ในแง่ของการ ควบคุม control อะไรขนาดนั้นหรอกแต่อาจารย์มองคุณน่าจะใช้ความอ่อนโยน ของคุณพอสมควรความน่ารัก หรือความมีเสน่ห์ของคุณก็ได้ที่จะทำให้คนนี้ยอมทำในสิ่งที่ คุณต้องการได้ เพราะอะไรเขาถึงทำก็เพราะเขารักคุณนั่นแหละนะไพ่6ถ้วย Wheel of Fortune กับ8ไม้เท้าเนี่ยเขาก็ต้องการไปต่อกับคุณ เขาไม่ต้องการเสียคุณไปนั่นแหละเขาถึงยอมทำตามทุกอย่างที่ ชาวราศีมีนต้องการ ไม่ว่าจะให้เขาตัดขาดกับอะไรที่ผูกพันมานานอะไรก็แล้วแต่ ปักนี้เขาทำเพื่อคุณ นะคะหรือแม้กระทั่งเรื่องบางเรื่องถ้าใครก็ตามที่ติดต่อกับ คนทางไกลนะคะอาจารย์มองบางท่านอาจจะคุยกับชาวต่างชาติอยู่ และต้องการให้เขา เดินเรื่องของเอกสารหรืออะไรเกี่ยวข้องกับ วีซ่าอะไรอย่างเงี้ยที่จะเดินทางไปเจอกันนี่ก็มีนะคะที่ ถามว่าคนนั้นเขาจัดการให้คุณได้ไหมได้ค่ะและเขาต้องการที่จะ ทำเหมือนเป็นเรื่องเอกสารการแต่งงานจริงๆก็ได้ด้วยเป็นการใช้ชีวิตกับเขาเขาเลือกคุณแล้ว นะคะเพราะฉะนั้นเหตุการณ์เขาว่า Tower มันคือการจบของปัญหาเพื่อได้สิ่งดีๆเกิดขึ้น ความคาดหวังของคุณน่ะอนาคตของคุณย่อมสดใสกับความรักครั้งนี้ นะคะโอเคเรามาเจาะถึงหัวใจเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเขารักและจริงใจกับคุณมากแค่ไหน ขอดูพลังงานไพ่ความรักความรู้สึกของคนนั้นที่มีต่อชาวมีนนะคะ ไพ่อัศวินถ้วย6ไม้8เหรียญ4เหรียญไพ่สวยงามมากเลย9เหรียญเพราะไพ่4เหรียญนี่คือการเปิดใจนะคะเปิดหีบเงิน สำหรับชุดนี้นะคะบางชุดก็จะไม่ได้มี action แบบนี้ นะคะดูพลังงานเขามีความ เขาเรียกว่าความรู้สึกที่อยากที่จะมอบความรักให้คุณจริงๆถือถ้วยคือถือความรัก มุ่งมาหาคุณจริงๆอ่ะใจเขานะคะ6ไม้ เป็นความสำเร็จนะคะหรือเป็นไพ่แห่งการเดินทางถ้าเขาอยู่ไกลนะคะเขาก็จะ เหมือน เดินทางมาหาคุณหรือ จะต้องดั้นด้นมาเจอคุณจนได้อะเพราะคุณคือเป้าหมายในชีวิตเขานะคะไพ่8เหรียญคือสิ่งที่มีค่าสำหรับเขาและเขาต้องการให้คุณเนี่ยเห็นถึงความตั้งใจจริงของเขาอะว่าตัวเขาปรารถนา ให้คุณมีความสุข อยากแบบเติมเต็มไม่อยากให้คุณแบบ เหงาหรือว้าเหว่หรือมีความทุกข์ คือเมื่อ เขาอะ ทำได้คุณก็จะมีความสุขมากขึ้นนั่นคือสิ่งที่เขาคิดนะแสดงว่า คนคนนี้เขาน่าจะรู้ปัญหาของคุณนะอาจารย์ว่า ชาวมีนน่าจะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะโดดเดี่ยวคุณอาจจะ ถูก คนรักเก่า นะ เทคุณไปอะไรประมาณนี้คุณน่าจะอยู่คนเดียวมาสักพักอะไรอย่างเงี้ยเขาเหมือนเข้าใจในลีลาชีวิตของคุณเขาถึงอยากไปเติมเต็มให้คุณและให้คุณมีความสุขมากขึ้น นะเขาจะต้องจัดการได้อะไรประมาณนี้นะคะ จัดการทุกอย่างเพื่อความต้องการของชาวมีนนั่นแหละ เรามาดูอนาคต ความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้น ใบนี้ออกมาอาจารย์เลือกเลย The Sun นะคะแล้วก็ ราชาดาบนะคะ เนี่ยดีมากเลยเขาเลือกคุณจริงๆเขาชัดเจนกับคุณจริงๆนะคะ6ถ้วย Temperance เป็นความสุขค่ะถ้วย2ใบที่มีการแบบเท ยักย้ายถ่ายเทคือการ balance หรือการปรับตัวเข้าหากัน นะคะเขาจะปรับเป็นฝ่ายปรับเข้าหาคุณมากกว่าก็ได้นะอาจารย์มองนะเพราะเขาต้องการให้คุณนะมีความสุข ไพ่6ถ้วยนะอาจจะวางแผน อนาคตที่จะมีลูกด้วยกันไปถึงโน่นไปไกลๆเลยนะคะในอนาคตที่แบบ สร้างฝัน ทำให้คุณเห็นในสิ่งที่เขาวาดภาพแล้วก็ ทำให้มันเกิดความเป็นจริงได้อะไรประมาณนั้นนะคะไพ่สรุปแบบนี้นะอาจารย์มาดูว่าชาวราศีมีนเนี่ย คุณ โอเคไหมคุณจะเป็นยังไงนะคะดูดวงคุณนะกับคนเนี้ยคุณพึงพอใจเขามากน้อยแค่ไหน ในการที่เขาทำแบบนี้เนาะไพ่ห้าไม้ อัศวินดาบแน่นอนละค่ะปัญหาต่างๆที่มันค้างคาใจหรือ อะไรก็ตามที่มันอาจจะเป็นประเด็นทำให้คุณวุ่นวายใจไม่สบายใจ Wheel of Fortune 1 ดาบ พอมันเกิดความเด่นชัดในการที่จะเป็นคู่ชีวิตคู่นะคะEmpress ได้รับการยกย่องให้เกียรติอย่างเงี้ยนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงเนี่ยอันเนี้ยก็เด่นเลยหรือถ้าคุณเป็นชายก็แล้วแต่แหละว่า คนคนนี้เขาต้องมีความรู้สึกว่าเขาฝากชีวิตไว้กับคุณได้นั่นแหละ นะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมองว่าระหว่างคุณกับเขาสามารถที่เป็นคู่ชีวิตที่เสริมกัน นะมีความสุขเป็นการดวงถ้าคนเรามันเสริมกันได้มันจะดีเป็นคู่บุญคู่บารมี ที่มีพลังงานเสริมให้อีกฝ่ายหนึ่งดีขึ้นได้ก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งของชีวิตคู่นั่นเองนะคะ โอเคค่ะอาจารย์จะดูคนโสดอีกครั้งนะคะดวงคนโสด อันนี้ดวงคนมีคู่เนาะก็สมหวังไปนะคะ ดวงคนโสดชาวมีนค่ะ พลังงานไพ่สามดาบ Temperance Judgment เด็กถือถ้วยแล้วก็ราชินีถ้วยสำหรับปักนี้นะคะ คนโสดชาวมีนนะคะ ไพ่สามดาบเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องราวเก่าๆนะในชีวิตทุกคนแหละมันก็ต้องผ่านมาบ้างแหละในเรื่องของ ความทุกข์ความเศร้าความรักที่ไม่ได้สมหวังนะการนั่งเหม่อลอยท้อแท้กับชีวิตมีนะคะแต่ปักนี้คุณเริ่มที่ปรับตัวคุณเองดีขึ้นมองหาสิ่งใหม่ๆพลังงานดีๆนะคะแสงอาทิตย์ที่สาดแสงลงมามันทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณน่ะยังมีอนาคตอีกไม่ได้แค่อดีตทำให้คุณจมปักกับอดีตหรือเศร้ามันอยู่ตรงนี้ไปตลอดกาลคุณกำลังที่จะมีการเคลื่อนไหว มุ่งไปข้างหน้ากับชีวิต นะคะไพ่จะขึ้นประมาณนี้แล้วยังไงต่อคุณมีใครเข้ามาไหม ไพ่10ดาบไพ่ ราชินีเหรียญไพ่ Justice ไพ่สวยงามนะคะ10เหรียญ สุดยอดสุดยอดต้องบอกงั้นเลยนะฮะ10ดาบเนี่ยอาจารย์นึกบอกชีวิตคนเรามันมีจังหวะนะมันมีขึ้นมีลงคนเราไม่ได้ที่จะต้อง แบบเขาเรียกว่า จังหวะที่แบบมันเศร้ามันเสียใจไปตลอดชีวิตมันไม่ใช่แบบนั้นคนเราต้องมีจังหวะขาขึ้นเนี่ยดวงคุณกำลังขึ้นนะจังหวะขาขึ้นแบบนี้นะอุ้ยถ้าแบบ ทายในเรื่องของโชคลาภเนี่ยเข้ามาก้อนใหญ่ๆถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆเลยเพราะฉะนั้นถ้าทายความรักมันก็แปลว่าคนนี้เหมือนพระเจ้าส่งมาให้คุณน่ะ เขาเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามีค่าเข้ามาในชีวิตคุณได้ เกิดความรักใหม่ๆที่มันสดใสที่แบบ มีความสุขอ่ะมีคนคอยที่จะ take care เอาอกเอาใจเสิร์ฟความรัก ยิ้มมีความสุขต่อกันนี่แหละคนที่คุณจะเจอนะคะเขาอาจจะเป็น ชาวราศีตุลก็ได้นะหรือเป็นชาวธาตุดินก็ได้แล้วแต่นะคะเป็นได้หมดละค่ะที่จะเข้ามาแต่รู้แค่ว่าคนเข้ามาปักนี้ชาวมีนเขาคือคนที่ใช่ที่คนโสดเลือกได้ค่ะโอ้แน่นอนเลยค่ะปิดท้ายส่งท้ายปีแบบมีความสุข ปังๆกันเลยนะคะทั้งเรื่องของเงินเรื่องของความรักนะคะแบบนี้นะคะ โอเคค่ะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ